สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ มิสเตอร์อาร์มโอลุกเกมเมอร์นะครับวันนี้เรามาเล่นมิสเอ๊ะ เล่นมินิเกม SkyWars กันนะครับก็เมื่อกี้ก็เล่นไปหลายรอบนะแต่ตายแม่งสองรอบมาแพ้ ชนะอยู่แม่งอยู่รอบเดียวคือรอบแรกที่เล่น เล่นมั่วๆแม่งชนะนะครับก็อย่าว่าผมเถอะนะครับเล่นไม่เป็นครับเพิ่งเล่นครับ โอเค ใช้ที่แค่ปัดของพี่โคลนะครับ โอ้โห โอ้โห คราวนี้เราลุ่งครับเราลุ่งครับ จริงๆครับขอบอกอาจจะ อืม โอ้โห ทำไมคุณไม่เคยได้ใช้ไอ้ เชี่ยนั่นอะไรวะอะไรวะ เออช่างแม่งนะ โอ้ my gosh นะกลับไปครับ อย่างแรกนะเราต้องไปตรงนี้ ก่อน เอ้า เบอร์วางพี่ดิ อ้าว เขาทำอะไรครับนั่น รับอะไรครับ ไปครับเก็บอือเก็บสิครับ ดูไหมล่ะครับ จังหวะนี้ครับ ได้น้ำแล้วบล็อกบล็อกบล็อก มีที่อะไรทีเลย อ๋อบอกให้ตกกันไปอีกแล้ว อันนี้ผมว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ตกตายนะ อ้าวเมื่อกี้มันเขาจะกระโดด จะมาฆ่าผมนั่นนะ หมดเลยครับ เนี่ยปาไปแม่งเลยนะ ก็หามันซ้อย ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ครับอ้าวตกไปแล้วครับ ลาก่อนเพื่อน อ้าวไม่ตกครับ เอาไงล่ะครับอ่ะเอาไง เออ ไม่ไว้ใจใครครับตอนนี้ โอ้สัตว์เด็กๆ no คุณมันหนาวคุณมันหนาว อย่านะครับ โดนนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรใครไหมครับ อะไรครับ เชียร์มากครับอ๋อมีครับ กูเพิ่งเห็นไอ้ดอกทอเออไม่ใช่ เออ มันหาย มันหาย กอสเตงิส กอสเตงิส กูก็มีอย่าหาว่ากูไม่มี อย่าหาว่ากูไม่มีอ่ะอ่ะไม่เดี๋ยวเจ็บครับ เจ็บไหม แอะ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 อย่าอย่าอย่า แอะแอะแอะขอบคุณที่ให้เขาอะ อ๋ออ๋ออุโซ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  เยอะหน่อยก็ แอะ เดินข้างๆไม่เจ็บเลย บอกไว้นะหมัดของแกมันเบามากนะ ทำไมไม่เคยได้ธนูเลยอ่ะ ไปเครียดเลยเนาะ โอเคแล้วนี่ อ่า ยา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  ยายา อืม ลองมาดิ เอื้อยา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 ย าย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 า เอื้อเอื้อยายายา สอสอ โอ้ยไม่มามันไม่กล้าเลยเนี่ย เผื่อแม่งมัน อ้าวมาเร็วมาเร็ว มาแล้วครับมาเร็ว อืออือ เออเออ เย้ครับเอ่อสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด subscribe นะสำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ